สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Dancing with a Baker ขนมปังไม่แป้งไม่น้ำตาล เพื่อสุขภาพที่ดีของท่าน โปรดให้ความสนใจ ชมสาธิตการลิ้มรสผลิตภัณฑ์ใหม่จากพวกเราค่ะ Welcome to Dancing with the Baker, a flourless and sugarless bread. Your health is our concern. Please watch this tasting demonstration from our product attendant carefully. กว่า 2 ปีที่ผ่านมา คุณพี่ได้เอ็นดูน้องขนมปังกลมและเหลี่ยม ให้โอกาสขนมปังไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาล เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคุณพี่ พวกเราขอขอบคุณในความรักที่คุณพี่มอบให้จากใจจริงค่ะ For almost 2 years that คุณพี่ have loved and care our น้องกลม and น้องเหลี่ยม giving our flourless and sugarless bread a chance to be a part of your daily life. We are so grateful for your love and your support. พวกเรานำข้อแนะนำและความเห็นของคุณพี่ ทุกท่านมาพัฒนาตัวเอง และผลิตภัณฑ์ของพวกเราอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรสชาติ เรื่องสัมผัส ราคา และปริมาณ We take all of คุณพี่ feedback and recommendations seriously, and we keep on improving ourselves and product accordingly, no matter it's about taste, texture, price and size. คุณพี่คะวันนี้อยากให้คุณพี่ได้ทำความรู้จักกับน้องขนมปังตัวใหม่ของพวกเรา คุณพี่หลับตาแล้วจินตนาการถึงรสสัมผัสนุ่มๆ หอมละมุนไปพร้อมกันนะคะ และนี่คือน้องละมุนปังค่ะ Dear คุณพี่ we would like you to meet our brand new bread. Please close your eyes and feel the softness and its graceful smell with us. And this is ละมุนปัง the softest low carb bread. ละมุนปังใช้เทคนิคพิเศษในการให้ความเหนียวนุ่มจากธรรมชาติ ทดแทนคาร์โบไฮเดรตและน้ำตาล โดยไม่ใช้สารปรุงแต่งและวัตถุกันเสีย น้องละมุน 1 แผ่นให้พลังงาน 98 แคลอรี่ เป็นคาร์โบไฮเดรต 7 กรัม ใยอาหาร 4 กรัม เท่ากับมีเน็ตคาร์โบไฮเดรตแค่ 3 กรัม 1 แผ่นนี้มีโปรตีน 10 กรัม และไขมันแค่ 4 กรัมเท่านั้น สามารถนำไปใส่เครื่องปิ้งแล้วทาแยม สามารถนำไปใส่เครื่องปิ้งแล้วทาเนย หรือเอาไปทำกับแซนด์วิชก็ได้ค่ะ น้องละมุนปังมาในรูปแบบแพ็คใหญ่ และแพ็คเล็ก แพ็คใหญ่หนัก 500 กรัม สไลซ์แล้ว 15 แผ่น ราคา 320 บาท แพ็คเล็ก หนัก 160 กรัม สไลซ์แล้ว 5 แผ่น ราคา 129 บาท ส่วนผสมหลักของน้องละมุนคือ อัลมอนด์ มะพร้าว โอ๊ตไฟเบอร์ เวย์โปรตีนไอโซเลต ไข่ และวีตโปรตีนค่ะ น้องละมุนมีกลูเตนนะคะ ถ้าคุณพี่แพ้หนู แนะนำว่าอย่าเพิ่งสั่งไปลองค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่ที่ใส่ใจสุขภาพ และขอบพระคุณที่เลือกขนมปังไม่แป้งไม่น้ำตาลจาก Dancing with a Baker เป็นตัวเลือกในทุกๆวัน รักนะคะ หนูเอง